โอเคครับ สวัสดีครับ มาอยู่กับช่องสุวิทย์ ค้ำสินนะครับ เอ่อ เอาเกณฑ์ทั่วครับเอาเกณฑ์ทั่วนะครับวันนี้ ไอ้ทั่วนาแม่นะครับ ดูกันยาวๆเลยนะครับ วันนี้ใช้กล้องติดหัวเอานะครับ ตัวได้ไม่ดีนะครับ ตัวต่ำ ตัวร่วงหมด สอยไม่หมดครับ กล้องเข้าที่เข้าทางยังก็ไม่รู้ครับเนี่ยมองไม่เห็นนะครับกล้อง ไปครับ
ไม่ได้จะล่วงเอานะ
เลย อย่างนี้เนี่ยสามลูกเอง เอาไว้ข้างหลัง
โอ้โหแล้วสุดท้ายกูก็เย็บคนปากแล้ว มันลงแล้ว
โอเค สามโลกำลังดีนะครับ ตื้อๆนะครับแต่น้อยไปหน่อยครับ ตัวน้ำหนักมันเยอะอยู่แล้วถั่ว น้ำหนักดีใช้ได้นะครับ อ้าว ต้นไม้โคลนนะครับเนี่ย โอ้ ไปแล้วครับรอยยี่ไปแล้ว อ่าครั้งที่แล้วไม่ได้เข็นนะรอยยี่นะ ตอนแรกผมก็ไม่ได้มานะครับ แรกนำงานอยู่บ้านนะครับ พอดีว่าแม่โทรไปบอกว่าถั่วเข็นไม่หมดนะครับ ก็เลยไปช่วยเข็นก็เลยมาช่วยเข็น รีบไปไหนวะนะ สามโลนี่ก็หนักพอได้นะครับตื้อๆเลยนะครับรถ โอ้ ตามรอยยี่ซะหน่อยดิ แถวแถวได้ ร้อยยี่แหลมครับ ไม่อยากเร่งมากครับล้อหลังมันไม่ดีนะครับล้อหลัง โอ้ เร่งเป็นกอล้อเลยว่ะ ว้าวเล็กว้าว ไอ้ควันโชยนะครับ แล้วผมไม่อยากเร่งตามครับเดี๋ยว ดูก็จะยาวนะครับคลิปอาจจะมีตัดต่อมั่งนะครับ เพราะว่ากว่าจะถึงก็โห เกือบครึ่งชั่วโมงเลยมั้งครับ ก็ อาจจะไม่ตัดต่อมั่งนิดหน่อยนะครับเนาะ อาจจะไม่เลี้ยวเลยละ รอก่อนนะครับคลิปยาวแน่นอนแล้ว เดี๋ยวต้องตัดคลิปออกนะครับมันยาวเกิน นี่ครับหล่อๆ ไอ้วะ เสร็จยัง โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าเลยครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องสุวิทย์ คำสินนะครับ โอเคครับ